สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับ Monster Hunter Rise part ที่สามแล้วนะครับผม มาประสานต่อกับครั้งที่แล้วกันดีกว่าครับผม ล่านะครับเป็น
ダーシミスタス
quest เลื่อนขั้นตัวนี้นะครับผม
テゲイ。
ไปลุยกันเลย เป็นนก
レギラベトゥルキルゲキルゲラメキトルムラクメジムヒナスイエミナクゼアミシラグダテダラリムクティニラモトゥ。
Feather Frenzy Agnosom ได้เลย มาลุยกัน เอากล่องอันนี้เอาครับลายเดิม ตัวใหม่เอาให้ติด อุ้ย ยิงเข้าไปเลย ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าหางขาดได้เลย ชาร์จ ตั้มโอ้โหยิงพลาดไปนิด ร้อยหัวแจก โอ้ ยิงลองแล้วยิงใส่เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตั้มปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โหลดกระสุนหนักแล้วมา ยิงยิงยิงเข้าไปเลย ผมหลบได้ไงไม่รู้ เอ้ยบินไปไหนอ่ะ เก็บก่อน นี่มันบินไปหาสุรอนี่ก่อนรีบไปเร็ว มาสิตีกันแล้ว มา ผมจะขี่โชว์นะ เร็ว นี่ไง แล้วก็ขี่ตัวผม ขี่แล้วนะจ๊ะ ก็ชนก้อนหินอีก แล้ว มันจะมัวจะมองล็อกแต่มอน ชาร์จ ยิงเลย อัดหัว อัดหัวอีก ชาร์จ ขอชาร์จอีกสักทีได้ปะ เอาสิ มา พร้อมแล้ว โอ้โห ได้ตีถูกจังหวะเลยอะ ขออีกรอบหนึ่ง อ่ะ
メラ起きよ。
เฮ้ยเจ็บ อุ้ยยา เฮ้ย เอาแล้ว ชิป โอ้โห ยิงเข้าเต็มเต็มเติบ หมดไฟยังไอ้หนึ่ง วิชาร์จมาแล้วโฟแอฟ นี่ไง โถ่เอ้ย โอ้ยร้อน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 ตัวติดไฟ อย่าหนีอย่าหนี โอ้ไม่หนีด้วย หันเลยหันเลยหันเลย หันเลย <laughs> ก็ล่าเสร็จแล้วครับสำหรับแอกนอซัม ไปเราจะได้เลื่อนขั้นแล้วไปลุยกันต่อ
お手あお。ルクミスタスモーニ。
โอเค เมื่อกี้ผมก็ไปคุยกับ คนในหมู่บ้านมาเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ได้ quest นี้มา เกี่ยวกับ ไป ดังโง่นั่นแหละ ไปส่ง วัตถุดิบ แต่เดี๋ยวเราค่อยเรามาล่าดีกว่า ห้า ตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้ ไปเลยกบตัวแรก let's go
ララララシュキムロカラトレイバラルザおきにだシラムルンビシボラマベララノツイスビシュムラクネうるいのテクキ
Amphibious Wrestler Tetranodon น่ากลัวมากเลยอะ ดูแล้ว น่าจะใช้ได้อยู่แหละ ไป ลุย โดน มีพุ่งใส่ด้วย ชาร์จ ปั๊มโหสุดยอดเหมือนกัน โอ้ยเรามาใส่กระสุนเลยตรงนี้น้อง เอาใหม่ ไม่โดนได้ไงไม่รู้ แต่ว่าเสร็จพี่แน่ โดนหน้าแตกเลยเชียว ยิงแขนต่อ โอ้ยอ่ะแล้วทำไมเราเป็นคนชอบที่รับ damage เนี่ย ชาร์จ อุ้ยท้องใหญ่ นี่ไงร่วงไปแล้ว ต้องหนีเลยอ่ะน้อง นี่ มาแล้วจ้า กระโดดใส่ซุปเปอร์ตัม เปลี่ยนกระสุนแบบผิดอัน ทีละนิด กดไม่ติด ชาร์จ อึ๊บปั๊มมาละ
見べきよ。
ไม่โดนได้ไงไม่รู้ เอาใหม่ เราจะไม่รีบชาร์จแล้ว โอ้ยมันขยับเมื่อเข้าไปเร็ว นี่ไงยิงก่อน นี่ไงร่วง ขอปิดฉากแบบสวยๆได้ไหม โอเคเอามาก่อน อุ้ย ไม่ได้ชาร์จเลยอะ ครั้งนี้มาเล่นไม่ค่อยมันเลย มอนมันอาจจะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ถือว่ามาล่าชิวๆมาพร้อมตีมาเลย อ่ารู้ดีไม่ตีด้วย นี่ไง ไปจบกันแล้ว ต่อตัวที่สองเลยเดี๋ยว
ラートフォークーニ。
มาครับสำหรับตัวที่สองนี่น่าจะเป็นตัวนี้แล้วกันนะคุรุยาคุ นกขโมยนกจอม จอมขโมย
アーヒトゥダ
ไป
イキ。
はたくむとはしきむらしゅ。むおだべはてすれしちがすれま。くむだべきねひだみりな。もどろんでんくむくねら。えらましはおだくまげしゅら。ばだえめろちにしてらし。まくきなとうらみるらす。むんとばきょうめつみるらす。
โอไวเวอร์เอาหล่อ คุรุยาคุ ตาเลย ไหมทุกคนมาขโมยไข่อะ โอ้ยแต่ด่านนี้ผมยังไม่ได้สำรวจซะด้วยไป อันนี้ผมก็ได้เปลี่ยน skill มาด้วยเหมือนกันแล้วก็ไม่รู้ว่ามันคือ skill อะไร แต่เดี๋ยวเราไปลองด้วยกันเดี๋ยว ใส่เข้าไปก่อน เอาไว้ยิงใส่มันนั่นเหรอ น่าจะไว้เพิ่มเลือดของเอง โดนแฟด โดนละลายน้ำอยู่นี้ งั้นนี้ผมก็ใช้กระสุนแบบที่สองเลยครับน่าจะแรงขึ้นมาหน่อย ไม่โดนได้ไงแค่นี้เดียว อันนี้โดน เฮ้ย อืม ไม่โดนอีกแล้วโอ้ อืม ขอร้องอ่ะเลิกทำมาเป็นหลอกตีได้ไหม โถ่เอ้ยตียิงไม่ได้ไม่โดนเลย กูเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้กระทืบมึงไอ้น้องเอ๋ย
ベファッセだ。
นี่ไงล่ะ มาให้พี่กระทืบซะเด้ๆ ตีไม่โดนนักใช่ไหมโดนมั่ง โดนอีก พุ่งชนมหาลัย เอาไปอีกสักทีซ้ำเรียบร้อยไง ขออีกสักทีได้ไหมขออีกสักที พุ่งชนเอา มาเลย ตัวเทเกอร์ ซ้ำไม่ได้เลยไว้น้อง จะขึ้นไปทำไมล่ะ เออก็งงพวกเขาเว้ย ขอปิดฉากสวยๆแล้วสตันแล้วเริ่มเริ่มไม่ไหวแล้วจริงๆ บอกเลยช่วยหน่อยช่วยหน่อยน้องหูตก โอ้ โถ่เอ้ยไม่ได้ฉากสวยๆสักทีเลย อยู่นิ่งไว้น้อง พี่จะส่งไปอย่างไม่เจ็บปวด อืมไม่โดนอีกเออกูไม่เอาแล้วท่าสวยๆอ่ะ ขอได้ไหมแค่นิดเดียวเองอะ มาพร้อมแล้ว อืม ดูแล้วท่าทางจะไม่ใช่ไหวไม่ไหว ไม่ใช่มันนะเราเนี่ยแหละ พร้อมแล้ว มา เฮ้ย ไม่โดนได้ไง อะไรวะ อ่าไปไปพักไปไปไปพอเถอะ นี่แค่นี้เดียวเอง โถเดี๋ยวดีไม่ได้อีกแล้วไปครับเดี๋ยวรอดูตัวต่อไปเลย
トワス。
スリアクース。リラゲシマ。
โอเคทุกคน
ラージミスタス
หลังจากเราล่าตัวเมื่อกี้เสร็จไปเราก็ได้ quest นี้มาเป็น quest Rampage นะครับ
デオイ。ルクミスタスモーニ。
น่าจะเป็น quest เลื่อนขั้น แต่ว่าเราไว้คลิปหน้า คลิปนี้ผมขอมาล่าอีกสามตัวนี้ก่อน ไป เราจะไปแบบรวดเร็วเลย Let's go
ルダ。
フィマネタユシナもうしゅがまい。とてりがくでしゃるりおな。えりむべあしらだくっぺらき。えりみべきびらしはがすあい。
Wasteland Warrior Barrot โอเค เฮลโดน เอาไว้ จำได้ตัวนี้ยิงหลังขาดได้ เอล อะไรอีกอะ อีกที นี่ไง อุ้ย ขี่ได้เลย มา ขี่ไปหานู่นดีกว่า คุริยาคุ มาเลยเจ้านกน้อย ข้ามาแล้ว อย่าชนตรงนี้ก่อน
マーピウス。
แล้วก็ชนตรงนี้
マーピウス。
แล้วก็ชนตรงนี้อีก
マーピウス。
แล้วก็ชนนก วืดโทษ เถอะ หมอบอยู่อย่างนี้ต้องโดน ดม โอ้โห เจ็บปวดแสนสาหัส เคี้ยวขออนุญาตหนีครับ อย่า อย่าทำอะไรพี่เลยน้อง อ่า นี่ไปกินก่อน ไปดีกว่า โอ้ ทำไมเราไม่ยอมโหลด อีกแล้ว ขอยิงตรงระเบิดหน่อย มาตีมา ปึ้ง อืม ไม่โดนตรงระเบิดนะ ถ้าโดนเมื่อกี้เจ็บหนักอะบอกเลยนะ เจ้าน้องไดโนเสาร์เอ๋ย <laughs> เจ้าน้องไดโนเสาร์เอ๋ย อืม ตบไม่ทัน อย่าแล้วก็ปล่อยไป ลืมเลยอะ ตำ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 เนี่ยแล้วก็นำจริงอะ ขอผ้าหน่อยครับ ไป เหลืออีกสองตัวท้าย ลุยกันต่อ โอเคครับ
ダージミスタス
ก็สำหรับเทสต่อไปเป็น
テゲイ。
นี่ Great Walkie กับ Royal Blue Dot สองอันนี้ เอานี้ก่อนแล้วกันนะ ไล่ลงมาเลย
アーヒ トゥダ。
Let's go
外連あるらかいじろむとい。戻りにきもるば選んべきほす。どられしゃほみだいたのるす。にってどましりかめいファラミときもれたし。みでりくりょうもるておだみぜおラムとねらるくてみてにに。
Venomous Commander Great Walkie เจ๊แค่ฉากเปิดตัวก็เท่ละ มีพิษซะด้วย ได้เลยเหรอระวัง สุดท้ายก็โดนอยู่ดีแหละ โอเคไป let's go จ้า ถือว่าแลกกัน น้องเลย ดื่มแป๊บ เร็วคน โดนแน่น้อง ขอขึ้นขี่หน่อย ไปเดี๋ยวพาไปหาหมีแพนด้ากัน อุ้ยลืมชนหมีนี่ว่ะ โดน เฮ้ยไม่เคยลองกระสุนพวกนี้เลยอุ้ยกระสุนช็อตกัน อันนี้คืออะไร อุ้ย ปังปังปัง อุ้ยผมลืมไปเลยเขามี quest จับมอนด้วยเอางั้นเรามาจับกัน ขออนุญาตวางแป๊บนึง อืมติดไปละอืมจับเอา ลมควันเรียบร้อย เสร็จแล้วเนี่ย เร็วมากครับทุกคน ไปครับต่อกันอีกตัว
ラージミスタス
อืม
レオイ。
นี่ไงต่อไปล่าหนึ่งตัวอันนี้ โอเค ไปเหลือสุดท้าย
ルクミスタスモーニ。
ไล่มันหมดเลย
ラルダしらざりめあべえむと。トゥトキシレクと払いまらん。あにぎれてじらみしととり。ニュランデメスガキュザメレスス。
แมนคอนเทนเนอร์เออย่อลูดอท โอเคครับ ลุยเลย มาทุกคน เร็ว มาถึงก็โดนเลย มาผมไปเปลี่ยน skill กลับมาแล้ว ฉะนั้นฉันปั๊ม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  โดนแน่ แตกไปชิ้นส่วนหนึ่ง ชาร์จแล้วชาร์จมาแต่ไกลแล้วชาร์จมาแต่ไกลแล้วชาร์จมาแต่ไกลแล้วโอ้โห ได้ขึ้นขี่เลย มา เราอยากขี่ไปหานะแต่ว่าไกลไปงั้นก็อย่างนี้แหละกระแทก กระแทก กระแทก แล้วก็กระแทกกับเสาตรงกลาง น้องเอ๋ยรู้จักไวเวิร์นช็อตหรือเปล่า หนึ่งสองสามตูมตั้ม แรงมาก เฮ้ยตัวนี้หางขาดได้นี่นาลืมไปเลย ยิงหางยิงหาง เอ้ายิงไม่ออกอ่ะเนอะ เฮ้ยแต่เราพุ่งเข้าไปหามันทำไม ยิงแสกหน้าเข้าไป โดน หมายถึงเราเลยแหละ ที่ล้ม อันนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายแล้วเนอะ เอองั้นถ้าตัวสุดท้ายงั้นก็ปิดคลิปตรงนี้เลยกันนะครับผม ไปครับ ก็คลิปนี้จะน่าเบื่อนิดหน่อยเพราะว่ามอนไม่ยังไม่ค่อยโหดผมเลย ไม่รู้จะพูดอะไรมันยังไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่ ไปครับก็ถ้าชอบแล้วก็ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมที่ออกมาใหม่ ก็ถ้าใครใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ ช่วยดูกันหน่อย <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อาจจะทำมาบ่อยมาก พอดีติดเรียนครับ ไปครับไว้เจอกันใหม่ บาย